เนื่องจาก Roxie ปรับใหม่ครับทำให้สามารถจับ ห้า ตัวได้แล้วครับ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาทำแรงที่สุดของ Roxie จับจะเป็นยังไง ฟิกมับเขาไงอุ้ยจ้าเอ๋หวัดดี หวัดดีจ้าฟิว จ้าเอ๋หวัดดีงับเขาให้ จริงๆ เราเคยทำ Roxie แรงที่สุดไปแล้วนะครับ เมื่อกี่เดือนที่แล้วไม่รู้นะครับ แต่พอปรับมาใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันอีกรอบหนึ่งครับ ว่าจะยังไอเทมเหมือนเดิมหรือเปล่า แรงที่สุด
Okay.
Roxie รอบที่แล้วนี่ออกปกติเลยนะครับผมก็คือสมุดเขียว สาม เล่ม มี Boomstick นะครับ แล้วก็มีมงกุฎแล้วก็มี Evil Secret นะครับ คือภาพที่เราอยากเห็นในวันนั้นเนี่ยเป็นภาพที่จับครั้งเดียวแล้ว carry ตายใช่ไหมแต่ว่าวันนี้นะครับผมอยากเห็นภาพที่เราจับโดนหลาย ๆ ตัวแล้วทำ damage ได้มากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเอากระสอบทรายมาเป็นน้องทาร่าครับที่มีของแท้งประมาณหนึ่งเลยทาร่าตัวนี้ครับมีเลือดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็มีเกราะกันเวทอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกไอเทมแบบไหนถึงจะแรงที่สุดนะครับรอบนี้ครับ rune ผมใช้เป็นเจาะแปดแปดนะครับแล้วก็พลังแฝงนะผมใช้เป็น Curse of Death นะครับเพราะการเล่นของ Roxie ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะมันจะมันจะไม่ใช่การจับลากแล้วจับแล้วก็ซัดเลยอ่ะมันน่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าระยะมันสั้นลงนะการลากก็น้อยลงด้วยนะครับชิ้นแรกเนี่ยน่าจะเป็นรองเท้านะครับชิ้นที่สองเนี่ยผมขอบังคับก่อนเลยละกันด้วยการขึ้นเป็น
Okay.
Staff of Null นะครับผมเพราะว่าแทงตัวนี้มีทอยนะครับการขึ้น Staff ก็จะคุ้มค่ามากๆนะแล้วก็มีรองเท้ากันซีซีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นที่สามมงกุฎไหมมงกุฎสาย mage ทุกตัวต้องมีมงกุฎอยู่แล้วนะครับขออนุญาตขึ้นไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วเริ่มจากไอเทมอย่างอาโกนี่อาโกนี่เนี่ยถูก nerf มานะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นการจับหมู่เนี่ยอาโกนี่ก็คือจะแสดงผลทั้งหมดนะครับอาจจะคุ้มกว่า Boomstick เดี๋ยวมาลองดูครับนะครับสาม สอง หนึ่งกดปุ๊บชึบ ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ ตีไปหวดไป หวดไป อืม เก้าจุดห้าหก ครับสำหรับอาโกดี้ครับลองไปทาง Boomstick ดูครับว่าจะเป็นไงไปครับปึ้ง ตึ้ง เก้าจุดห้าสาม ครับห่างกันแค่แบบเสี้ยววินะแต่ถ้าให้ความคุ้มค่าผมให้เป็นอาโกนี่นะครับลองเป็นหนังสือหนังสือจะให้ความต่างหรือเปล่าไปชึบ ชึบ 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 แปดจุดสองแปด ครับผมเร็วกว่าสองอันที่แล้วนะลองเป็นโซลิงออร่าได้พลังชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ได้เจาะเกาะด้วยมาดูกันว่าเป็นไงไปครับชึบ ชึบ ชึบ แปดจุดเจ็ดหก ครับหนังสือยังเร็วกว่านะครับลองเป็นอโพครับอโพก็ดีนะได้ลด cooldown ด้วยไปครับชึบ ชึบ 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 แปดจุดหกสาม ครับเร็วสุดก็ยังเป็นหนังสืออยู่ถ้างั้นลองเป็น Evil ครับเจาะเกาะแบบเต็มๆการที่เรามีรองเท้าเจาะเวทมี Staff แล้วก็มี Evil เนี่ยน่าจะเป็นการเจาะเกาะที่แบบว่าเยอะที่สุดแล้วไปครับชึบ หวด แปดจุดห้าสาม หนังสือแรงกว่านะครับผมถ้างั้นชิ้นต่อไปเดี๋ยวลองหนังสือสองเล่มก่อนเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆไปครับ ชึบ ชึบ หกจุดแปดหก ครับไปอโพครับอโพโพของคุณอุ้ยมาดูกันไปครับ ชึบชึบ หกจุดสี่ศูนย์ ครับเร็วกว่านะครับเพราะว่ามี damage พิเศษนะไปที่อาโกดี้ครับไปครับ เน้นเผาเน้นเผา หกจุดเจ็ดสี่ ครับยังเบากว่าอโพนะครับลอง Boomstick ผมว่า Boomstick อาจจะได้เรื่องนะไปครับ ชึบชึบ หกจุดหกแปด ครับ ตอนนี้อโพยังแรงที่สุดอยู่นะครับแต่เราต้องตีทีหนึ่งนะ เพื่อให้ Loki Curse มันทำงาน ลองอีวิลลองอีวิลไปฮะ อีวิลชึบ ห้าจุดเก้าแปด ครับผม อีวิลเร็วที่สุดครับผม อาจจะเพราะว่าแทงตัวนี้มันแบบก็เลือดเยอะด้วยนะครับ โอเค เราไปชิ้นต่อไปกันครับ ชิ้นสุดท้าย ผมเริ่มที่หนังสือสองเล่มเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ พลังเวทแบบเน้นๆ รอบนี้ไอเทมดูเปลี่ยนๆไปนะ นิดนึงนิดนึง ไปครับ สามจุดเจ็ดแปด ครับ แทงยังตายใน สามจุดเจ็ดแปด ลองเป็นอโพครับ ไปครับ สามจุดเจ็ดสาม ครับ พอๆกันนะ ห่างกันแค่เสี้ยววิ ถ้างั้นลองไปอาโกนี่ครับ ผมว่าอาโกนี่ควรจะเข้ารอบนะ เพราะว่าเราขนาดใส่แทงไง ไปครับ อ๋อ มันก็เพิ่มทุกรอบแหละ ห้าจุดสามห้า ครับ นะครับ ยังเบากว่า มีอะไรน่าสนใจ อ๋อ นี่ไง บูมติ๊ก บูมติ๊ก ไปครับ โอ้โห เด้ง สี่จุดเก้าสาม ครับ อ๋อ มีอีกชิ้น มีอีกชิ้นที่น่าออกนะครับ นั่นคือมาใจนะ ผมเก็บไว้ชิ้นสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันต้องรอ stack นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาใจจะแรงกว่าสองอันนี้หรือเปล่า โอเคมาครับ มาใจนะครับ ไปครับ ปึ๊บ สี่จุดเก้าห้า ครับ ก็ยังช้า หนังสือยังแรงกว่านะ ก็คือพลังเวทจากหนังสือเพียวๆยังแรงกว่า ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าระหว่างหนังสือกับอโพอันไหนดีกว่ากัน ไปครับ สี่จุดห้าศูนย์ ครับ ไปครับ สามจุดหกแปด นะครับ ค่อนข้างชัวร์นะว่าเป็นอโพที่ burst damage ได้เร็วกว่า โอเคครับสำหรับชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนนะกันนะครับ เพราะว่าผมอยากจะได้การวิ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าล็อกซี่ถ้ามันไม่มีรองเท้าเลยเนี่ย แอบจะเล่นยากไปหน่อย อันนี้จะเป็นเซตไอเทมที่แรงที่สุดของล็อกซี่นะครับ ในการ test ของเราในวันนี้นะครับ เมื่อกี้เราลองจับแท้งไปแล้ว เดี๋ยวเราไปลองจับ carry ให้ดูบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไง ฟิกหมับเขาให้อุ้ยว้าวจ้าเอ๋หวัดดีสวัสดีจ้าฟิว จ้าเอ๋หวัดดีงับเขาให้ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเรามาเรียงไอเทมกันใหม่ครับ อ่ะเราขึ้นรองเท้าชิ้นแรกปุ๊บ ชิ้นสองอโพเลยก็ได้นะครับ เพราะได้ลบ cooldown ด้วยนะ ชิ้นสามเนี่ยก็เอาขึ้นมงกุฎมาเพิ่มพลังเวทนะครับ ชิ้นสี่ก็เป็นอีวิลนะครับ ชิ้นห้าก็เป็นโฮลี่นะ แล้วก็สุดท้ายตบด้วย Staff of Null ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับว่าจะเป็นยังไงครับ แรงที่สุดของล็อกซี่เวอร์ชันจับห้าตัว ไปดูกัน เดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องเดอะเป็ดนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนต่อผมไปยาวๆ เอาละครับ เราเข้าสู่ในเกมแล้วครับสำหรับแรงที่สุดของล็อกซี่เวอร์ชัน patch ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเกมนี้นะครับ ผมก็เอาล็อกซี่มาเลน carry นะครับ เพราะว่าอยากได้เงินเยอะๆนะ งงเลยเจอล็อกซี่เลน carry ไฟนำถ้าเราจะแรงใช่ ชิ้นแรกของเราครับก็จะเป็นโพนะครับ ผมสี่แล้วคุณอุ้ย ผมวิ่งจับแป้งเลยคือหนึ่งตัวขั้นแรกอือเฮ้ยแล้วผมมี
สี่แล้วก็ไปเลยครับเรา
ulti แล้วคุณอุ้ย
ทำเหมือนว่าเดินไปกลางไว้แต่เราเดินเลี้ยว
และยังไงคุณอุ้ยรวบหรือเปล่ารวบผมหมักให้แล้วผมลากมาลากมาช้างเออ
เอาก็เอา
โอเคครับอโพชิ้นแรกผมมาแล้วนะ ผมมาว่ะ ผมมาผมจับสองและรวบเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอ
อ
อ
ี
ไม่น่าได้ผมมีมงกุฎแล้วตอนนี้ผม้มีมงกุฎแล้วเอ้ามันหลุดมันหลุด
โอ เอา
มันหลุดมันหลุดอย่างนี้ ฆ่าเลยตัวนั้นฆ่าเลยอือฆ่าได้การเคาะหนึ่งทีได้ช้างยังไงช้าง
โอ้
ช้างเผาช้างเผาช้างเผาช้างอีกทีหนึ่งยังไม่ได้จับเลยปาดมันแต่ว่าหมับเขาให้เออแล้วก็กลับบ้านโอ้โหแล้วหนีเสือปะจระเข้ แต่ค่อนข้างสั้นไปหน่อยวะ หมับเข้าให้หนึ่งตัวอุ้ยช้างเลือดลงเป็นน้ำเลยเมื่อกี้ผมมีอีวีผมน่าจะแรงขึ้นเยอะ
อื ม
นะแล้วตอนนี้ครับผมมีอีวิวซีเข็ดละเดี๋ยวผมไป test damage ให้ดูว่าเราแรงขึ้นกันขนาดไหนแต่พี่กำลังไปมันยกพลาดไปแล้วและจังหวะนี้ผมเข้ามาผมจับสองสยองขวัญ และได้สองตัวเอออย่างแรงผมได้หนังสือแล้วครับตอนนี้ครับไอเทมผมครบแล้วฮะแรงที่สุดของ
เอฟ
Roxie ที่สามารถจับแทงตายภายในสามวิได้
ไปบวกไปบวก
เดี๋ยวละลายก่อนละลายก่อนได้ลำ แต่ว่าแต่ถ้าว่า
โอ้โห
แต่ถ้าว่าจับสองสยองขวัญแล้วกูได้สองตัว
ครับ อืม
แล้วเมื่อกี้ผมจับทั้งป่าทั้งเมดได้แล้วตายเลยแต่ผมไม่มีฟิกนะมีวินวอล์กว่ะ
สามสอง หนึ่ง แป๊บหนึ่งสาม สองหนึ่ง
หายตัว ปึ๊บ และผมจับสามไอ้เหี้ยจับได้ตัวเดียว
ได้แค่สาม
เฮ้ยพลาดไปหน่อย อ่ะคุณดุ้ยไป ยังไง
อืม
แล้วลูกผมจับโอ้โหแม่งไม่ได้แต่ว่าได้คิวอยู่ แม่งเอ้ยมันกดแข็งหรืออะไรไม่รู้เมื่อกี้ เอลซูเคลียร์ตรงกลางก่อนเออเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเรียบร้อย
เรียบร้อย
เก่า
และนี่ครับคือแรงที่สุดของ Roxie นะครับผมมัน work อยู่นะจริงๆไม่ต้องเป็นอโพก็ได้นะเป็นอะไรก็ได้อะแต่ส่วนตัวผมว่าจับหมู่ของ Roxie ได้เรื่องอยู่นะครับแต่ว่าแอบบางไปนิดนึงผมตายไปตั้งสิบตัวเนี่ยเจอกันบ๊ายบาย